กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาหานานิกค่ะนานิกนี่เพิ่นฝันล่ะค่ะท่านผู้ชมนานิกนี่ก็เป็นคนฝันแม่นค่ะงวดที่ผ่านมา31กับ04ค่ะท่านผู้ชมแตกทั้งบนทั้งล่างค่ะวันนี้นานิกเพิ่นฝันค่ะฝันว่าได้ย่างไปกับสามีค่ะ มีผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะมาทักว่านานิกนี่ย่างมาจากคนนานิกก็ตอบว่ามาสองคนค่ะ แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นบอกว่า นานิกย่างมาสามคนค่ะ แนมไปแนมมาก็บ่เห็นค่ะ แล้วแนมไปอีกไปเห็นกุมารทองค่ะท่านผู้ชมนานิกเพิ่นว่าเป็นกุมารทองที่เพิ่นเลี้ยงไว้ค่ะนานิกเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชมตัวเลขสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้านิก
สวัสดีค่ะนานิกค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับน้านิกอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะน้านิกนี่แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะน้านิกเนาะ
ใช่
ค่ะมางวดนี้ก็เลยมาติดตามแนวทางความฝันกับน้านิกอีกคือเก่าค่ะได้ยินว่าน้านิกนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะงวดนี้ฝันว่าจั่งใดเนาะน้านิก
ฝันว่า อืม เดินไปไหนไม่รู้กับผัวเดินไปเดินไป แล้วทีนี้ฝันเห็นว่ามีผู้หญิงทัก มากันเนี่ย อืม ทักว่า เอ้า มากี่คนนี่วะเอ้าข่อยก็มาแค่สองคนเอง สองคนที่ไหน เห็นสามคน อยู่ไหนล่ะวะมองหา มองไปมองมา ไปเจอนั่น เขาบอกว่าอืมก็นั่งอยู่นั่นไงวะไงหันไปนั่ง เอ้า มาจากไสวะนี่กุมารหน่อย มัดผมจุก ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ เสื้อแบบโบราณโบราณอะมัดจุก ใส่มาใส่เสื้อหมักแหล่งอะน่ะ เออ แล้วทีนี้เพิ่นทักว่า ซื้อน้ำแดงให้ ให้เพิ่นด้วยเด้อน้ำแดงก็เลยบอกว่าจ้ะเดี๋ยวจะซื้อน้ำแดงให้ดอก
กุมารทองผู้หญิงหรือผู้ชายนะนี่
ผู้ชาย
แต่ว่าใส่เสื้อมักกะแลง
อืมแต่มัดจุก
ค่ะ เพิ่นมาจักคน
มาคนเดียว
เป็นคนที่ท้วงน้านิกว่าน้านิกมากันจักคน เป็นคนที่ถามแม่นบ่คะ
ใช่
ว่าน้านิกก็เลยตอบว่ามาสองแต่เพิ่นว่าเห็นมาสามคน
ใช่ ใช่
แล้วผู้ที่สามแม่นไผล่ะน้านิก
ไม่รู้คือกันนะ
ในความฝันไปกับไผน้านิกสองคนน่ะ
น่า ไปกับผัว
อ๋อ
เดินพากันเดินไป
ค่ะ บัดนี้จั่งใดต่อคะ
ทีนี้เดินไปกันเสร็จแล้ว ทีนี้ไปเจอเขาทัก เขาบอกว่าซื้อน้ำแดงให้เขาด้วยเด้อว่างี้ก็เลยในใจในความฝันก็บอกว่าจ้ะเดี๋ยวหนูจะซื้อให้ดอก
เห็นเพิ่นอยู่ไสเกาะน้านิก
เห็นผลเดิน เดิน เดินไป
เดินข้าง ข้างทางนี่บ่
ข้างทาง
โอ้
ข้างทางเดินไปแล้วก็ได้เห็นเขา เขาก็เลยทักเราว่ามากี่คน ก็บอกว่ามาแค่
ค่ะ
2 คน
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้คนที่เขาทักก็บอกว่า มากัน 2 คนยังไง ก็นั่นไง นั่งอยู่นั่นน่ะ อีกคนหนึ่ง
แนม
ไหนล่ะ มองหาไม่เห็น
อ้าว
เออ ก็เลย อ้าว ไปเห็นเด็ก มัดจุก ใส่เสื้อมักแหลง
ตอนแรกแนมไปบ่เห็น
อืม
บัดแนมไปอีกเห็นเป็นกุมารทอง
อืม อืม
ผู้ที่ทักน่ะแม่นไผ
ก็ไม่รู้กัน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง
เฒ่าหรือหนุ่มน้านิก
น่าจะไม่เฒ่านะ น่าจะออก ปานกลางๆอืม
สี่สิบห้าสิบปีประมาณนี้
เออ
เป็นผู้หญิง
ใช่
ใส่ชุดลักษณะท่าทางเป็นจั่งใดน้านิก
ลักษณะท่าทางใส่ชุดนี่น่าจะเป็น ชุดแบบธรรมดาบ้านเราอะนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าบ่ฮู้หน้าฮู้ตา
อืม
แล้วลูกแล้วแล้วนี่คิดว่ามันผีบ่
แต่กุมารนี่ไม่น่า ไม่น่าจะผีนะ เพราะว่าข้อยเป็นคนเลี้ยงไว้อีกองค์หนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าองค์นี้มันจะติดตามข้อยอยู่ตลอด
คือน้านิกนี่พกกุ้มาร
โอ
คือเลี้ยงเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
มัน แต่ว่าผู้หญิงนั่นบ่รู้จักหน้าจักตา
ใช่
แต่ว่าลักษณะท่าทางก็คือคนนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ มาถามเนาะ
ใช่
เพิ่นได้เว้าหยังกับน้านิกอีกบ่หลังจากที่แนมเห็นกุมารทอง
บ่นะ
กุมารทองก็บ่ได้ว่าหยัง
อืม นั่งยิ้ม
กุมารทองนี่เป็นเป็นเป็นของน้านิกบ่ตอนเบิ่งน่ะ
อืม ใช่ ของ
ถือว่าเป็นลูกเนาะค่ะเนาะ
อืม เพราะว่าองค์นี้ข้อยเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะว่าโอ องค์นี้น่าจะแบบ โดนแล้วเนาะ งานบวชน้อง
ค่ะ
ก็เห็นแต่ห่มผ้า ผ้าไตรจีวรมา มาหาเราในความฝันน่ะ มาบอกว่า
ค่ะ
มาบอกว่าแม่ ผมไปบวชก่อนเด้อ ในความฝัน
อ๋อ แต่พู้นมาก็บ่เห็น
เห็น
แต่ แต่บอกว่าสิไปบวชนั่นเห็นเรื่อยบ่
เดิมฝันที่เขาบอกว่าจะไปบวชเนี่ย เห็นอยู่บ่อย
ค่ะ หลังจากนั้นฝันเห็นอีกบ่น้านิก
บ่
ก็เพิ่งมาฝันเห็นนี่
บางที บางทีเราไปไร่ไปหาเนี่ย มันจะกลิ่น กลิ่นของเขาอะ อ กลิ่นของเขาอะมา ใช่ไหม
ค่ะ
เราจะจับ จำกลิ่นเขาได้เลย เพราะว่าทุกทีกลิ่นเขามาไง
ค่ะ
ค่ะในในความฝันได้กินบ่
ไม่ได้กลิ่น
บ่ได้กินเนาะ
ผัดเห็นเป็นคน
ใช่
มาเพิ่นก็ยิ้มให้ หลังจากที่เพิ่นบ่ปรากฏตัวให้เห็นโดน
ใช่
ทุกเทื่อนี่สิมาแต่กลิ่น
อืม มาแต่กลิ่นกลิ่น
ฝันมื้อ
กลิ่นแบบกลิ่นออกธูป ๆ อ่อน ๆ ของเขา
ค่ะ
เขาจะมาหา
บัดนี้ฝันนี่เห็นมาเป็นโตเป็นตน
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้เว้าหยังยิ้มให้ซื่อซื่อ
ใช่ ยิ้มให้ซื่อ ๆ
ค่ะ
บ้านนี้ถ้าให้นานิกตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวไหน
ถ้าจะให้ตีเป็นเลขนะ ตีเป็น เป็นไงอะ กุมารเนาะ
ค่ะ
กุมาร ถ้าให้ตีก็เป็น เป็นเลข 8 ไป
ค่ะ
8
แปดหยังน่ะนิก
840
แปดสี่ศูนย์ค่ะ
แปดสี่ศูนย์ บัดนี้กุมารนี่น้านิกตีเป็นหยังคะ ตีเป็นตัวเลขนี่
ถ้ากุมารนะ ที่ ที่เขาให้ข้อยถูกบ่อย ๆ นะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยจะตีเป็นเลข 75 เพราะว่าเขาชอบ
เขามาจิตหาบ่
อืม ใช่
กุมารนี่
กุมารที่หนูเลี้ยงอยู่อะทุกวันเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่า เขาเคยช่วยเราไว้หลายครั้งเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนที่ไปรถล้ม เหมือนกับคนดึงเสื้อเราไว้น่ะ
ค่ะ
ดึงแบบลอยเลยเงี้ย ข้าม แบบว่าเรา ค้าง ค้างไว้เฉย ๆ อะ พอรถหมดความ เข้าป่าเข้าดงแล้วเนาะ เงียบ เรา เราไม่เป็นไรอะ แต่แฟนน่ะดั้งหัก ดั้งหัก
ค่ะ
ดั้งหัก ฟัน ฟันหัก แต่เราไม่ได้เป็นไรเลย เฉย ๆ
ค่ะ
ร่างกายเราก็ไม่ได้ ร่างกายเราก็ไม่ได้ถลอก ไม่ได้เลือดอะไรเลย
ค่ะ แต่ว่านันนี่นี่จำได้คือเพิ่นมักเจ็ดหา
อืม
กุมารของนันนี่
ใช่
ถือเป็นเลขประจำตัวเพิ่นเนาะน้านิกเนาะ
ค่ะ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่สิมาเจ็ดห้าโลด
ใช่ ใช่
ค่ะ บัดนี้คือน้านิกไปสองคนกับสามีแล้วก็มีผู้หญิงมาทักนี่ก็คือน้านิกแปลเป็นแปดสี่ศูนย์
อืม
ตัวเลขที่น้านิกมักมีเพิ่มเติมอีกบ่คะ งวดนี้มัก
63
มักหกสาม หกสามนี่มักส่วนตัวแม่นบ่น้านิก
แม่น ส่วนตัว
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของนันนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่จ้ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะนันนี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของน้านิกเนาะค่ะน้านิกงวดนี้เพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาค่ะ 840 เลขประจำตัวกุมารทองเพิ่นก็75ค่ะ เลขมักส่วนตัวน้านิก 63ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของน้านิกกันทุกคนเนาะค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝัน ดีๆ เด็ดๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ